อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม LifestyleTrader อีกแล้วเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับจะมาวิเคราะห์ทองคำนะครับกับ USD/JPY นะครับประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับหยุดเสาร์อาทิตย์เป็นไงกันบ้างครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะครับผมก็ จากวันศุกร์นะครับที่ผมได้วิเคราะห์กราฟลงไปนะครับผมก็ได้ตีโซนเอาไว้นะครับว่าตรงนี้มันเป็นในส่วนของ เอฟ วี จี ของ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามองไปเนี่ยนะครับผมมองว่า เอฟ วี จี เนี่ยมันคือมีในส่วนของ liquidity นะครับที่ผมพลาดไปนะครับจริงๆเราควรจะเลื่อนมาในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะได้ปลายปลายไส้ของทองคำเมื่อเช้าที่กดลงมาพอดีเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ใช้ได้ครับ ก็ถือว่าถ้าใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่ากราฟทองคำเนี่ยได้มีการแค่หลุดไส้นะครับไม่ได้มีการแบบหลุดเหนือ เนื้อเทียนเหนือกรอบอะไรประมาณนี้นะครับผมโดยเมื่อเช้าเนี่ยเหมือนจะมีแรงปริศนาลงมานะครับผมผมมองว่ามีการลงมาปรับฐานนะครับจาก ประมาณ ประมาณ สองหนึ่งนะครับ สองเจ็ดสองหนึ่ง นะครับก็ ลงมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับลงมาประมาณเกือบ หกพัน จุด ประมาณ หกพัน จุดได้เลย นะครับผมก็ ตอนนี้เนี่ยมันก็ถือว่าติด เอฟ วี จี เนาะเราก็ถ้าเกิดเรามองไปที่ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับผมผมมองว่ามันเป็นในส่วนของการติดในส่วนของ supply ตรงนี้นะครับผมผมจะเปลี่ยนนะครับตรงนี้มาเป็น supply เนาะ นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยเหมือนจะเป็น liquidity ที่ต้องมาเคลียร์นะครับโดย ถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับว่าเขามาเคลียร์ liquidity นะครับผมแล้วก็มีการขึ้นไปอีกนะครับโดยถ้าเราตีเป็นในส่วนของ supply บริเวณหนึ่งชั่วโมงตรงนี้เนี่ยนะครับผมเราก็จะเห็นว่าอ่ามันจะเข้าโซนพอดีนะครับผมเป็นโซนที่ร่วงลงมาพอดีเนาะ นะครับผมก็ในบทวิเคราะห์ของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมประมาณวันที่ ยี่สิบสองนะครับก็เสาร์อาทิตย์ก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนาะนะครับผมได้วิเคราะห์ไว้นะครับตอนวันศุกร์นะครับว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดทะลุมาเนี่ยมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปจากบริเวณ supply นี้นะครับผมแต่ว่า เป็นการดีดกลับสรุปแล้วก็คือเป็นการดีดกลับที่สามารถเบรกทะลุ high เดิมได้นะครับโดยดันขึ้นต่อนะครับผมโดยผ่านทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น supply สุดท้ายหรือว่าจะเป็นในส่วนของบริเวณตรงนี้นะครับผมก็ผ่านไปหมดเลยนะครับสรุปแล้วตรงนี้มันเป็นแค่การย่อเพื่อไปต่อนั่นเองนะครับผมแต่ว่าโซนที่ผมให้ก็คือเป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมโดยโซนนี้เนี่ยผมตีจาก time frame ประมาณ สามสิบ นาที อ่าประมาณ สิบห้า นาทีหรือเปล่าผมขอดูหน่อยนะนะครับประมาณ สิบห้า นาทีนะครับผมตีประมาณ สิบห้า นาทีเนาะแล้วก็ มันดันตัวขึ้นไปนะครับโดยทะลุ supply โดยทะลุทุกอย่างเลยนะครับก็ตรงนี้เป็นการแค่ change หลอกเฉยๆนะครับผมก็จะพยายามลบออกไปเนาะก็สรุปแล้วก็คือผ่านไปเลยนะครับก็ติด demand นี้ค่อนข้างที่จะแต่ถ้าใครได้ราคาที่บริเวณนี้นะครับก็ประมาณ สองพันห้าร้อย จุดนะครับก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับสำหรับทองคำเนาะ แล้วสำหรับวันจันทร์ที่เปิดมาเนี่ยนะครับผมถ้าดูใน time frame ใหญ่เราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยนะครับมีการกดตัวลงค่อนข้างรุนแรงนะครับน่าจะเป็นการลงมาพักตัวนะครับเพื่อไปต่อหรือว่าจะเป็นการลงมาพักตัวเพื่อขึ้นแล้วลงต่อหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ ก็ตอนนี้มันติดในส่วนของ supply เนาะติดในส่วนของ supply แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยบริเวณนี้นะครับผมเจ็ดโมงนะครับของวันนี้เนี่ยครับก็มีการกดตัวลงมา หกพัน จุดนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีการดันตัวกลับขึ้นไปค่อนข้างน้อยนะครับ อืม ถามว่าดันตัวกลับจากอะไรนะครับผมผมเกรงว่าจะดันตัวกลับจากบริเวณในส่วนของ demand บริเวณสี่ชั่วโมงนะครับ นี่ครับประมาณนี้ผมหาจุดอ้างอิงให้นะครับว่าทำไมมันถึงเด้งกลับนะครับผมแล้วก็เด้งกลับเพราะอะไรเนาะก็น่าจะเด้งกลับในส่วนของ demand สี่ชั่วโมงบริเวณนี้ นะครับผมก็ใช้อ้างอิงไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มีการเด้งกลับซึ่งเรายังไม่มั่นใจว่าเออมันจะเป็นการเด้งกลับเพื่อลงต่อหรือว่าเด้งกลับเพื่อ ขึ้นต่อนะครับ ก็บริเวณนี้เราก็จะตีเอาไว้นะครับใน time frame ของ หนึ่ง เอช เนี่ยผมเห็นตรงนี้มันเป็นในส่วนของ supply เนาะ อืมเป็นส่วนของ supply นะครับผมลองดูนะครับว่าถ้าเกิดตรงนี้มันไม่ทะลุนะครับแล้วก็มีการกดตัวลงมาเนี่ยมีโอกาสนะครับที่บริเวณนี้จะเป็นในส่วนของเอ่อ จุดที่จะกลับตัวลง นะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูอีกทีนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมยังมองว่า กราฟเนี่ยมีโอกาสไปได้ต่อนะครับผมอันนี้ก็ยังคงทรงๆนะครับเพราะว่าการลงมาแบบไม่มีนัยยะเลยเนี่ยนะครับผมมองว่ามันไม่ได้ มันมันยังไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่นะครับบางทีคนอาจจะแห่เททองคำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเทียบกันนะครับอย่างคู่อื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ นะครับ อย่างเอ่อวันศุกร์เนี่ยผมให้ sell ตรงนี้นะครับผม ของ ยู เจ อ่ะ เดี๋ยวไปดู ยู เจ หรือว่าคู่อื่นนะครับลองลองเดี๋ยวตอนนี้เรายังอยู่ทองคำอยู่นะครับทุกคน ก็ลองเทียบดูนะครับว่าทองคำเนี่ยก็ ลงมาอยู่ตัวเดียวเลยนะครับถามว่า บี ที ซี มันเกิดอะไรขึ้นไหมก็ถามว่าวันนี้มันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะ เอา บี ที ซี มันก็ปกติของมันนะครับก็มีการดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ บี ที ซี เขาก็พยายามจะทำ new high เลยเพราะ high สูงสุดมัน เก้าเก้าแปดศูนย์ศูนย์ กูจะลิ้นพัน <laughs> นะครับก็ เก้าเก้าแปดศูนย์ศูนย์ นะครับก็ใกล้จะถึงแสนละนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเองนะครับใกล้จะถึงแสนแล้ว บี ที ซี เขาก็ปกตินะครับขึ้นปกติแต่มีแค่ทองคำนะครับมีที่ลงมา เหมือนจะมีการดันขึ้นต่อหรือเปล่านะครับอันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวถ้า ถ้าผมมองว่ามันมีการลงมาอย่างเงี้ยโซนที่ผมจะตีไว้เนี่ยก็คือในส่วนของ supply นะครับโดย ผมจะมีหลักอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าถ้าเกิดตรงนี้มันจะเป็นการเด้งเพื่อที่จะไปถึง supply เราจริงๆนะครับเราก็จะตี Fibonacci นะครับโดยเทียบว่าเออโอเคบริเวณ supply เนี่ยก็จะเป็นจุดประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ ก็น่าสนใจนะครับแต่คิดว่าโซนสูงๆเนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะกลับตัวมากกว่านะครับถ้าเกิดมันจะกลับตัวลงจริงๆนะครับเพราะว่า มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วครับ แล้วก็จุดเนี้ยผมมองว่าหลายๆคนนะครับ หรือว่าผู้เล่นหลายๆคนเนี่ย นักเทรดหลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมองว่าเออมีโอกาสที่จะ กดตัวลงต่อหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองมาวัดกันที่ supply นี้ครับซึ่งถ้าถ้าหลุด supply นี้ผมมองว่าก็ก็ไปต่อนะครับผมส่วน นะครับมาคูดูคู่ต่อไปก็อย่างเช่น ยู เจ นะครับผม อันนี้ผมวางไว้เล่นๆนะครับ ตอนวันศุกร์ก็คือลงมา ที พี จริงๆด้วยอ่ะอ่ะที่เราให้ โมเมนตัมของวันศุกร์นะครับ ก็ เป็น demand นี้เนาะที่ดีดขึ้นไป ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ผ่าน supply นี้นะครับผมมันก็คือติดอยู่ที่เดิมอะนะครับ ติดอยู่ที่เดิมก็คือ supply บริเวณนี้นะครับผมยังไม่ได้ถึง supply บนเลยนะฮะ ติดอยู่ที่เดิมนะครับประมาณนี้เนาะ ก็คือ ไม่หลุดนะครับ สุดท้ายก็กดตัวลงต่อ ซึ่งนะครับ ซึ่งนะครับได้ขวา liquidity บริเวณนี้หมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือในส่วนของด้านบนนะครับ มีโอกาสที่จะดันขึ้นไปหรือเปล่า อันนี้ก็สุดท้ายเนี่ยมันหลุดนะครับ ทุกคน มันหลุดนะครับ มันหลุด มันหลุดในส่วนของบริเวณนี้นะครับผม อย่างที่ผมบอกนะ เห็นไหมมันก็เหลือที่ low นี้นะครับว่าจะหลุดหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับผม ถ้าเกิดเขามาเคลียร์นะครับ ผมมองว่าผมให้บริเวณนี้นะครับ supply บนนี้นะครับ supply บนนี้นะ นี่ประมาณเอ่อหนึ่งห้าห้า หนึ่งหนึ่งห้าห้า หนึ่งศูนย์ศูนย์เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับเป็น จุดที่จะ sell ลงมานะครับผมอันนี้อันนี้อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมก็เอาไปปรับเปลี่ยนลองดัดแปลงดูนะครับว่าเออคุณคิดเห็นกันยังไงนะครับแต่ว่าผมมองว่านะครับ กราฟเนี่ยมีโอกาสลงนะครับเพราะว่าผมมองว่าถ้าเกิดมันจะขึ้นเนี่ยมันก็คงขึ้นนานแล้วนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมาเคลียร์ส่วน liquidity ส่วน liquidity ตรงนี้ยังไม่ได้เคลียร์นะและจุดที่มันสามารถเคลียร์ได้คือ supply นี้นะครับผมเป็น supply สุดท้ายแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นข้างบนนี้อ่ะหรือว่าจะเป็นข้างบนนี้คือมันไปได้ไม่ไกลอะครับคือเอาจริงตลาดช่วงนี้มันเป็นตลาดที่เอ่อถ้าไม่นับทองคำที่มองขึ้นตลอดเนี่ยนะครับผมในคู่อื่นก็ค่อนข้างที่จะ sideway sideway นะครับอย่างเช่น จี เจ เนี่ยก็ ก็ก็ทำเหมือนลงแต่ว่าเราก็ยังคง งงๆว่าเออจะยังไงต่อนะครับในหลายๆคู่เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ แปลกๆนิดนึงนะครับผมก็ สำหรับวันจันทร์เนี่ยผมเป็นวันที่ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าบางทีเมื่อวันจันทร์เนี่ยเห็นไหมว่ากราฟมันจะกระโดด gap นะครับเห็นไหมกระโดด gap ลงมาปุ๊บลงมาเลยนะครับ คือลงมาเนี่ยแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับผมมองว่า supply นี้เป็นจุดน่าสนใจครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยมีการกระโดดลงมานะครับจากบริเวณนี้เนาะก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับตอนนี้ดันขึ้นไปอีกแล้วนะครับผมก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย จุดเหมือนจะดันกลับขึ้นไปที่เดิมนะครับผมถ้าเกิดนะครับถ้าเกิดความ เป็นไปได้ของผมถูกต้องนะครับเราอาจจะ sell กันที่ สองห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะครับ สองห้าห้าศูนย์ หรือ สองห้า ลอง สองห้าห้า เอ่อไม่ใช่สิ ประมาณนี้ครับ สองห้าห้า เอ้ยเดี๋ยวเส้นมันอยู่ไหนวะเนี่ย เนี่ยครับสองห้าห้า หนึ่งศูนย์ศูนย์ก็ได้ครับหรือว่าประมาณสองห้าห้า เอ้ยไม่ใช่หนึ่งห้าห้าพูดสองห้าห้าอะไรล่ะนะครับโอ้ยเบลอนะครับหนึ่งห้าห้านะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งห้าห้า จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ก็ได้ครับประมาณแถวๆเนี้ยนะครับกรอบเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมเออมันสามารถไอ้นี่ได้ปะวะเนี่ยดูเนี่ยฮะดูดูสีฟ้าผมไว้นะครับก็ประมาณเนี้ยครับ range อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าคู่เนี้ยผมมองว่าถ้าเกิดเรา เอส แอล นะครับสมมุติเราเข้าตรง แรกๆเลยนะฮะ เอส แอล ประมาณสามร้อยกำลังดีครับอืมหรือ สี่ห้าร้อย เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรับความเสี่ยงได้อยู่ผมคิดว่าทุกคนคง เอ็ม เอ็ม พอร์ตกันค่อนข้างดีแล้วนะครับก็เลยคิดว่าเออจุดจุดนี้ก็น่าจะลองคุ้มเสี่ยงดูเพราะว่ามันเป็นการขึ้นมาเคลียร์ liquidity นะครับถ้าเกิดตรงนี้มัน เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆนะฮะก็จะเป็นการที่กราฟเนี่ยจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ ลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเบรกใช่ไหมอ่าตรงนี้ไม่เบรกปุ๊บลงมามีการ sideway up นิดหน่อยแล้วก็ลงลงมานะครับผมเพื่อขึ้นมาเคลียร์ตรงนี้ supply แล้วก็ลงต่อตรงนี้จะเป็นการเบรกโดยสมบูรณ์นะครับอันนี้จะเป็นการเบรกโดยสมบูรณ์เนาะก็อยากให้ทุกคนลองพิจารณาดูนะครับว่าเอ่อการวิเคราะห์อันเนี้ยมันมันมันมีความเป็นไปได้ไหมแต่ตอนนี้เป็นจุดที่ไม่น่าเข้านะครับผมตอนนี้มันทะลุ demand demand ที่มันเคยเด้งด้วยนะคือแสดงว่ามันเคลียร์ liquidity ในบริเวณนี้หมดแล้วครับเนี่ยเห็นปะบริเวณเนี้ยถูกเคลียร์หมดแล้วนะครับผมก็คือ demand นี้ผมจะลบออกไปนะตอนนี้มันเป็นเด้งด้วยถ้าเรามองใน time frame เล็กๆเนี่ยก็จะเป็น demand เหมือนกันนะครับผมบริเวณนี้ นะครับอ่ะเนี่ย ผมจะตีให้ดูนะครับอาจจะเป็นของสามสิบนาทีนะอ่ะตีไปเห็นปะ เด้งของสามสิบนาทีนะครับผมแสดงว่านะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนลองพิจารณาดูนะครับว่าเออบริเวณเนี้ยนะครับที่มันมี liquidity เนี่ยกับ supply ที่มันเอ่ออยู่ข้างบนเหนือ liquidity เนี่ยมีโอกาสที่จะกดตัวลงมาสูงมากนะครับ range ผมให้ประมาณนี้นะครับเนี่ย ทุกคนก็อาจจะลองเสี่ยงดูก็ได้นะครับเสี่ยง sell ดูนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วผมก็ ยังคงค่อนข้างที่อยากจะมองหน้า sell นะถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้เบรกในส่วนของโครงสร้างใหญ่ที่บริเวณ นี้ครับ เนี่ย ที่บริเวณนี้ หนึ่งห้าสอง หนึ่งเจ็ดห้า ประมาณนี้นะครับผมถ้ามันยังไม่ได้เบรกบริเวณนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นได้เสมอครับแต่ตอนนี้มัน sideway อยู่ในกรอบถือว่า sideway อยู่ในกรอบนะเป็นกรอบของสวิงที่กำลังจะลงมาแบบนี้อยากให้ทุกคนเห็นภาพก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ อ่าอันไหนนะ อันนี้เป็นสวิงใหญ่เนาะโอเคกึบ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 เนี่ยครับเห็นปะ คือมีโอกาสที่จะลงมานี่แล้วขึ้นต่อก็ได้นะครับผมเอ่อโอกาสมันมีเยอะเหมือนกันนะครับผมที่จะขึ้นหรือจะลงอันนี้ก็ต้องพิจารณาดูนะครับก็ เอ็ม เอ็ม พอร์ตกันให้ดีแต่โซนเนี้ยผมว่าน่าสนใจ นะครับ range ที่มันเป็นสีฟ้าตรงนี้อยากให้ทุกคนสังเกตนะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจครับก็ประมาณ หนึ่งห้าห้าจุดศูนย์ห้า เออก็ตีไปหนึ่งห้าห้านั่นแหละนะครับถึง หนึ่งห้าห้า สองศูนย์ศูนย์แล้วกันสองเจ็ดศูนย์ประมาณนี้นะครับผมก็ เอ็ม เอ็ม กันให้ดีนะครับ เอส แอล สั้นๆก็พอแล้วนะครับเพราะว่าถ้ามันจะลงมันก็ลงนะครับถ้ามันจะขึ้นก็ยอม เอส แอล ไปนะครับอันนี้ก็คือ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แต่ตัวในส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับคือมันเบรกในส่วนของตรงนี้ด้วยเนี่ย คือผมมองว่ามันมีแรงกดค่อนข้างสูงนะ อย่างทองคำก็เหมือนกันครับ คือสังเกตนะครับว่าทองคำอ่ะถึงจะกดลงมา หกพัน นะครับ แต่สุดท้ายมันก็จะมีบริเวณที่เด้งนะครับผมอ่ะ คือมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยครับอ่ะดูสิ ซิดนีย์และโตเกียวนะครับก็คือลงมา หกพัน จุดใช่ไหมลอนดอนกับนิวยอร์กเราต้องมารอลุ้นกันว่ามีโอกาสที่จะดันกลับขึ้นไปที่เดิมไหมนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมหรือหรือว่าใครเข้าบริเวณล่างไปแล้วเนี่ยหรือบริเวณนี้นะครับผมผมมองว่า ที พี ผมให้อยู่ที่ประมาณก่อนก่อนกรอบฟ้านะครับ ก่อนกรอบฟ้าก็คือ สองเก้าหกสี่ แปดศูนย์ศูนย์ อ่ะตีไปกลมๆนะครับ ที พี ก่อนหน้านี้ ที พี ก่อนนะครับ ที พี ก่อน สองหกเก้าสี่ แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วรอดูกันนะครับว่าเออถ้าเกิดมันลงจริงอ่ะก็ลงนะครับ แต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปนะครับก็เหลือแบ่งไม้ไว้ก็ได้นะครับผมอาจจะแบ่งปิดนะครับ ถ้าเกิดใคร buy ขึ้นมาทันเนาะนะครับผมอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับทองคำกับ ยู เจ นะครับ เพราะว่าเออเมื่อเช้าเนี่ยผมมาไม่ทันเนาะเพราะว่ามีธุระนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ